สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง เอ็ม อาร์ หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ วันนี้เราอยู่กับการอัปเดต patch นะครับของวันที่ ยี่สิบ เดือน พฤษภานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ อ่า เรามาดูกันว่า patch มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ อ่า เป็นกิจกรรม candy ครับ เหมือนเดิมเนาะ กิจกรรม candy เนี่ย อ่า มันจะแจกนะครับ ลูกอมนะ มาในจดหมายเหมือนเดิม ซึ่งแน่นอนว่าถ้าไม่ได้รับก่อนเที่ยงคืนเนาะมันจะหายไปเลยนะครับ เพราะนั้นคือแนะนำให้รับด้วย แล้วก็ เอ่อ ได้ ได้ทุกตัวใน ไอ ดี นะ อันนี้ต้องย้ำอีกรอบนึงว่ามันได้ทุกตัวใน ไอ ดี นะครับ แล้วก็ หนึ่งวันเนี่ยแจกไม่เท่ากันเห็นไหม วันจันทร์สองเม็ด วันอังคารสองเม็ดนะครับ วันพุธหนึ่งเม็ดนะครับ อะไรอย่างนี้นะ ดูจากใน รูปได้เลยนะครับ กิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นหมดวันที่สอง เนาะ มันจะเป็นหมดวันที่สองมิยอ ก็คือ อ่า สองอาทิตย์นะครับ กิจกรรมมาสองอาทิตย์เนาะ แล้วก็ ลูกอมเนี่ยมันจะมาตอนบ่ายสามโมงนะครับ ลูกอมมันจะมาตอนบ่ายสามโมงเนาะ แล้วก็ไปแลกที่ได้ที่ เอ็น พี ซี ยุยนะครับ ที่ เอ็น พี ซี ยุยนะ เหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็น อ่า ซิกเมตัน บวกสิบห้า อ่า เป็นของเช่ามาให้ เป็นซิกเมตันบวกสิบห้า มีรองเท้ากับอาวุธ อ่า แล้วก็เป็น Extreme Upgrade ขั้นสามเหมือนเดิมนะ ซึ่งใครตอนนี้ที่ยังเลเวลไม่สูงนะครับ ก็ใช้ ของพวกนี้ไปลงแจเขียวเพื่อบูเวลได้เลยเนาะ เพราะว่า ช่วงที่เขาปิดเซิร์ฟเนี่ย เขาแจกถั่ว อี พี คูณ หนึ่งพัน มาด้วยนะครับ เขาแจกถั่ว อี พี คูณ หนึ่งพัน มาด้วยนะ ใช้ในแจเขียวจะคุ้มนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ โอเคนะครับ กิจกรรมต่อไป กิจกรรมต่อไปนี่เป็นกิจกรรมคูณครับ อ่า เป็นกิจกรรมคูณครับ มันจะคูณ อ่า อี พี สกิล วอล อี พี รูน แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกอย่างที่ว่ามา แล้วก็สิ่งที่พิเศษเลยคือ drop rate นะครับ drop rate เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนแบบ เหมือนยังไง เหมือนจูงใจให้ไปลงแจไหม drop rate หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เนี่ย อย่างชอบนะครับ กิจกรรมเนี่ยหมดวันที่ สามสิบ เนาะ เท่ากับว่ามา มาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะ มาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ อ่า ต่อไปเนี่ย เรียกว่ากิจกรรมคงจะไม่ได้นะครับ มันเป็นกล่องสุ่มเนาะ มันเป็นกล่องสุ่มสร้อยงูนะครับ มันเป็นกล่องสุ่มสร้อยงู ซึ่ง ไม่ ไม่ มันไม่ได้มานานแล้วใช่ไหม เออ มัน มันไม่ได้มานานแล้วนะ แต่ก็ อ่า แอดก็ยังยืนยันคำเดิมว่าแม่งก็ยังไม่ชอบกล่องสุ่มอยู่ดีนะ ที่ชอบเอาของที่มัน drop ใน dungeon มา มาเปิดให้สุ่ม เออ อันนี้คือแบบสิ่งที่แอดไม่ชอบเลยจริงๆนะครับ อ่า ก็ rate ตามนี้เนาะ แล้วก็ต้องบอกว่าแอดลองสุ่มดูแล้วนะครับ ลองสุ่มเป็นอุทาหรณ์ดูแล้ว ก็คือมันสุ่มทุกสีนะ มันสุ่ม มันมันสุ่มทุกสีนะครับ ตรงนี้มันจะไม่เห็นว่าได้สีอะไรบ้างใช่ไหมมันคือก็คือเราไอ้ก็คือเราเห็นแค่ option นะครับ แต่เราไม่เห็นอ่า stat พื้นฐานของมันนะครับ ก็คือเราไม่รู้ว่ามันจะมา max rate เท่าไหร่เนาะ ซึ่งลองสุ่มไปแล้วนะครับ มาทุกสีนะ มีแม้กระทั่งสีเขียวด้วยนะครับ ก็ใครสายวัดดวงอ่ะใครสายวัดดวงก็สุ่มได้ครับ แล้วก็มันจะมีอ่า option มาให้นะครับสำหรับของ top เนี่ยจะเป็น option max rate เพิ่มอีกหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นสร้อยทองใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น max rate ห้า เออก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับ ก็ถือว่าดี ก็ถือว่าดีดีสุดๆไปเลยนะ อย่างนี้นะ ส่วน top ในกล่องนี้เนี่ยจะเป็นอะไรเนี่ย คิเจ็ดนะครับ คิเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนาะ อ่า คิเวทนะครับ คิยี่สิบเอ็ด max อ่า max rate ห้านะ คิยี่สิบเอ็ด max rate ห้านี่คือ top นะครับ อ่า top amp อ่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดู top amp กันนะครับ top amp น่าจะสามนะ น่าจะตันที่สามนะครับ top amp ก็คือถ้าเป็น top amp ก็น่าจะเป็นเก้าแล้วครับนะ แต่ไม่รู้ว่าว่ามันจะมี amp ยาวๆไหม เหมือนจะไม่มี amp ยาวๆนะครับ มันมันจะมีผสมคลิเนาะ อ่า ประมาณนั้นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับที่เขาอัปเดตมานะ ที่เขาอัปเดตมาก็จะเป็น เอ่อ อันนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ มันจะเป็น costume มอเตอร์ไซค์เนี่ย อยู่คล้ายๆแมงมุมไหมนะ อยู่คล้ายๆแมงมุมเนาะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นปีกใหม่ครับ ปีก costume ปีกใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า อะไรเดียต้องบอกว่าอะไรดี เป็นหน้าใช่ไหมเป็นหน้า เป็นหน้าตา นะครับ น่าจะหน้าตาแหละนะ อ่า ข้างบนเนี่ยจะเป็นของอีลีน่านะครับ ใครจำ เอ็น พี ซี อีลีน่าได้นะ อ่า ส่วนข้างล่างจะเป็นของหยวนนะครับ โอเค ก็อัปเดต patch ของวันที่ ยี่สิบ เนี่ย มีเท่านี้เลยนะครับ อัปเดต patch ของวันที่ ยี่สิบ มีเท่านี้เลยนะครับ ก็เป็นอัปเดตสั้นๆเนาะ ซึ่งแอดมองว่า patch นี้เหมือนดันไปให้เราทำเวลกันนะ เราดันไปให้เราทำเวลกัน ก็โอเคนะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็ทักเพจมาได้ครับนะ ทักเพจมาได้ครับ ส่วนถ้าใครแบบไม่สะดวกถามแอดตรงๆก็เข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็โพสถามคนในกลุ่มเราก็ได้นะครับ ถ้าแอดเห็นก็เดี๋ยวจะไปตอบให้นะ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน